ก็ ขอสวัสดีท่านผู้ชมอ่า ทุกคนเลยผมตอนนี้อยู่กับผมนะครับแค่ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะผม แล้วตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Stop Neighbor at โฟร์ เอ เอ็ม นะผมเย้ ครับก็เหมือนเดิมนะครับใครอยากผมทำเกมไหนทำเกมเกี่ยวกับอะไรหรือทำเกมสไตล์ไหนแนวไหนหรือว่าทำเกมประมาณไหนหรือแบบไหนนะครับ สามารถบอกผมมาได้ตลอดทาง community ของ YouTube หรือเป็นคอมเมนต์ของคลิปนี้คอมเมนต์ของคลิปล่าสุดหรือคอมเมนต์ของคลิปต่างๆหรือคอมเมนต์ของคลิปที่มันเก่าเก่าเก่ามากๆจนผมลืมไปแล้วผมตามอ่านตามมานะโอเคจัดไปก็แหมโอ้โหตื่นมา ตีสี่นะครับเพื่อนบ้านเสียงดังชิบหายเลยนะฮะนอนไม่ได้เลยนะครับโอ้โห แม่งต้องไปคุยเคลียร์ให้มันชัดให้มันชัดเจนนะครับ เราเอ่อ ต้องขึ้นไปชั้นบนนะเพื่อไป บอกเพื่อนบ้านนะครับว่าให้เสียง เบาๆหน่อยนะโอ้โหนอนไม่ได้เลยนะครับตรงนี้มีเงินสดอยู่นะฮะซึ่งแม่ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บตังค์ได้ไหมเอ่ยอ๋อไม่ได้นะฮะอันนี้เสียอันนี้อันนี้เสียอันนี้อันนี้อันนี้เสียตังค์นะผมลืมไปโทษทีเล่นอันนี้เพิ่งเล่นครั้งแรกเลยนะครับโอเคมีหน้า ใครบางคนอยู่ตรงนี้นะฮะแต่เราไม่สนใจนะครับเราไปดีกว่าโอเคเปิดไฟได้ไหมโอ้เปิดได้อ๋อไป ไอ้โอ้โหเพื่อนบ้านต้องเคลียร์แล้วแหละไม่เคลียร์ไม่ได้แล้วนอนไม่ได้เลยแม่งเอ้ย ห้องอะไรวะเนี่ยอันนี้ห้องผมนะอันนี้ห้องอะไรวะ มี ทีวีเหรอ อ๋อมีไฟแช็กเดียวเฮ้ย ผมไม่ได้จะสูบบุหรี่นะทุกคนมันมันมีไฟแช็กมามาได้ไงวะงง ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องอ๋ออันนี้ออกนอกห้องใช่ไหมโอเค เข้าไปห้องก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาของกันก่อนนะเผื่อจะมีของอะไรที่สามารถใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับซึ่ง เห็นเขาบอกว่าเกมนี้มีฉากจบหลายแบบเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นหรอกนะแต่เห็นเขาบอกว่าว่าว่ามีฉากฉากจบหลายแบบนะซึ่ง มันต้องลองว่ะทุกคนเออไม่ลองไม่ได้แล้ว อันนี้ห้องซักผ้านะครับ มีมีอะไรบ้างเนี่ย ตังอ๋อมีสิบเหรียญนะครับโอเคอุ้ยมีสิบเหรียญว่ะ แจ๋วจริงเลยมีตัง มีอ่ามีตังหล่นหล่นอยู่ที่พื้นด้วย อ่าฮะ อ่า เขาบอกว่าห้องน้ำนะครับ นี่คือกระดาษนะฮะ นี่นี่นี่กระดาษเองเหรอ แล้วว่าเขาขีดค่าคำว่าทรายออกไปนะครับอย่าบอกนะว่ามันคือกระดาษทรายอ่ะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ดากที่นี่คือดากพังหมดแน่ๆนะครับโอ้โหชิบหายแล้วผมไม่อยู่แล้วครับห้องนี้มันอันมันอันตรายนะโอเคอยู่ไปเช็ดทีแม่งดากพังหมดนะครับ มีโทรศัพท์ เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ยมีมี Messenger นะฮะ นี่คืออะไรรูปโปรไฟล์นะครับ มี Winder นะครับเหมือนแอปหาคู่นะยังไม่มีใครโอ้โหขึ้นอย่างนี้ไม่มีใครต้องการคนหนึ่งแกหรอกแหมเจ็บจี๊ดนะฮะอย่างนี้มาแบบกันโชว์นะครับ โทรหาใครดีเพื่อนสาวอ่า เอ้าไม่มีลืมไป โอ้โห แจ็ค แจ็คเพื่อน เอ้าโทรไม่ได้ แจ็ค เอ่อ เหมือนแจ็คจะไม่ว่างคุยกับเรานะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ปล่อยเข้าไปนะฮะ คงสงสัยจะหลับ หลับหมดแล้วนะ ซึ่ง เงี้ยนะครับ มันตีสี่นะฮะ เดี๋ยวนี่มันอะไรนะ บิลค่าเช่าห้อง ไม่บิลค่าไฟฟ้า ไปไปสิบสี่เหรียญ พระเจ้า โอ้โห อย่างเยอะ หาตังค์มาจ่ายก่อน รู้สึกว่าเหมือนจะเก็บเศษตังค์เอาไว้แถวนี้นะ แบบ เออแบบว่าเศษเหรียญอะไรอย่างงี้นะ น่าจะพอจ่ายค่าห้องนะผมว่านะ นี่ไง เอาลืม เก็บไปก่อนนะฮะ ต้องหาตังค์มาจ่ายค่าไฟค่าห้องอีก โอ้โห ชิบหายแล้ว ซวยครับ รออะไรอ่ะ งานไองานเนี้ย อันนี้ห้องแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ตู้เย็น อ่ะ ฮะ กูเข้ามาอย่างนี้นี่ได้เลยเหรอ ในตู้เย็นน่ะ โอ้โห มีชีสนะครับ กินได้ไหมเอ่ย โอ้โห พื้นมันลื่นนะ พื้น พื้นมันลื่นนะ โอ้โห เก็บชีสได้นะครับ มีเบอร์เกอร์ที่กินแล้ว เอ่อ เรากินเหลือไว้นะครับ ซึ่ง มันคงยัง มันคงไม่น่าเสียแล้วมั้ง เอาไงพ่อมด เอ่อ สวัสดีครับ ฉันหาของที่จะมาทำเป็นอาหารของอาหารของฉันน่ะ ตอนนี้ฉันหิวน้ำอย่างมากเลย เธอช่วยหาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น แล้วก็กระปรี้กระเปร่าหน่อยได้ไหม ฉันบอกว่าเธอจะไม่ลืมฉันนะ มันคือบล็อก บล็อกซี่โซดานะครับ อ๋อ บล็อกซี่โคล่า นะฮะ เราเราก็เอามันไป เราก็เอามันมันไปทำกับข้าวนะครับ เพื่อให้เขากินนะ อืม จัดไปได้เลย ตอนนี้มี donate นะครับ ซึ่งผมมีตังค์หมดแล้วฮะ พอเหอะ ไป อันนี้ออกจากห้องนะครับ โอเค ไปไปเลย เพื่อนบ้านคุณอยู่ไหนวะ ข้างบนชั้นสองใช่ไหมไหนไปดูดิ โหล ห้อง เอ่อ ฮอก เคาะประตูนะครับ เฮ้ย มีดาดฟ้าว่ะ เอาเรื่อง โห เจ๋วจริงเลยใช้ เฮ้ย เสาอากาศอย่าบอกว่าพี่ทำอย่างเงี้ย จะหักเสาอากาศทิ้งเหรอ ไม่น่ามั่ง อ๋อ มันพังอยู่ มันพังแล้ว คุณต้องซ่อมมันนะครับ มันคือ คือมันพังใช่ไหม คือกูต้องซ่อมอีก โอ้โห เราไม่บอกกัน นึกว่ายังไม่พัง โอ้ ไม่เป็นไร ห้องเนี้ย เอ่อ สวัสดีครับ มีใครอยู่ห้องไหมครับ อุ้ย แกต้องการอะไร ฮะ บอกมา เอ่อ ผมไม่ให้มาคุยด้วยดีๆนะครับ พอดีคุณเสียง พอดีพี่เสียงดังนะฮะ โอ้ ขอโทษด้วย ฉันจะระวังให้มากกว่านี้นะ แล้วก็ขอบคุณมากที่ไม่โทรมาหาตำรวจนะฮะ อะ ฮะ Good ending เราคุยกับเพื่อนบ้านแบบดีๆนะฮะ What the hell แค่นี้เลยเหรอ จบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ พระเจ้า โอ้โห เอาใหม่ โอ้ยครับหลังหลังหลังจากฉากจบที่แล้วนะครับที่เราไปคุยกับเพื่อนบ้านแบบดีๆนะครับซึ่ง โอ้โห จบง่ายเกินต้องหาวิธีทำฉากจบแบบอื่นได้แล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่าผมจะลองออกไปข้างนอกดูนะแล้วก็เดี๋ยวพกของไปด้วยนะครับแต่ว่าจะออกไปไปข้างนอกดูอ่าลองเดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับว่ามันมีผลอะไรไหมแบบว่า ช่วยได้มากแค่น้อยแค่ไหนหรือเปล่านะครับมาคุยกับคนนี้ก่อนนะฮะ เผื่อจะมีฉากจบลับๆเกิดเกิดขึ้นนะเพราะว่าอย่าลืมนะมันมีหลายฉากจบนะซึ่ง แต่ฉากจบไม่น่าธรรมดานะฮะโอเคเดี๋ยวมาลองกันเลย คนนี้เขาต้องการริวโซดานะครับแล้วก็เอามาหุงกับกับข้าวของเขานะครับได้เลยจัดจัดไป หยิบอันนี้มาก่อนชีสแล้วก็ พอหมดแล้วเนาะมีแค่นี้ใช่ไหม นี่หนามทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้นะครับออกไปเลย โอเค เรามีตังค์ติดตัวอยู่สามสิบเหรียญนะครับซึ่งแม่งค่าห้องก็หมดแล้วแค่เนี้ย โอ้โหออกเลย ไปเช็คอีกไปด้วย ปึ๊บอ่ากินได้เนี่ย กินไม่ได้นะครับออกเลย ชั้นบนเราจะไม่ขึ้นไปแล้วนะฮะขึ้นไปแม่งจบเลย ชั้นอ่าชั้นล่างล่ะ โอ้อันนี้ห้องใครเฮ้ยมี crowbar ว่ะเอาแม่งเอาเรื่องว่ะ พวกเขาน่าจะนอนอยู่แต่ว่า เขาก็กรนเสียงดังนะแล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกรำคาญด้วยเนี่ย โอ้ตายหาแล้ว มาลองลงข้างล่างดูครับว่ามีอะไรไหมอุ้ยตัง เนาะ ต้องค้นเยอะๆนะครับ ออกไปข้างนอกอันนี้ เปิด ต้องการ ต้องการไอไอดีการการมาเปิดพระเจ้าโอ้โห เอาแฉลงฟาดหน้าแม่งจะได้ไหมเนี่ยไอไอเพื่อนบ้านเราเนี่ยให้ตายเถอะ อันนี้บ้านใครก็ไม่รู้ครับเข้าไม่ได้นะอุ๊ย โอ้โหตังเต็มพื้นเลยเว้ย รวยแล้วอันนี้รวยแล้วอุ๊ยของปริศนา มีแพ็กเกจปริศนานะครับซึ่งของของใครไม่รู้นะเก็บมาแล้วเรียบร้อย อย่ามาตามฆ่าผมนะผมกลัวแล้วเออ บ้านใครเข้าไม่ได้นะครับซึ่ง โอ้ยตังอีกแล้วค่าห้องปีนี้จ่ายได้ได้ แน่นอนนะครับจ่ายได้แค่เดือนเดียวเดือนหน้านี่ต้องหาใหม่นะต้องเดินต้องต้องลองเดินตามถนนแล้วก็มาดูนะครับว่าจะมีตังตกอยู่หรือเปล่านะอุ้ย อีกแล้วสิบเหรียญอืมหวานเจี๊ยบ ดีเลยโอ้โหรถมาพูดถึงรถแล้วเนี่ย ถ้าผมเดินแบบว่าเตะๆไม่มีรถนี่คือแบบเออแบบว่าไม่ได้มองทางนี่คือบอกคือบอกเลยว่า <sighs> นะฮะโดนชนตายห่าครับไม่ใช่เรื่องแปลกอุ้ย อ่านโปสเตอร์เมลหาย ได้สามร้อยเหรียญ นะครับ แต่ว่าต้องหา เอาต้องหา mail address ด้วยนะด้วยถูกไหมซึ่งป้ายมันไม่มี mail address นะครับว่าใครเป็นเจ้าของนะอันนี้ไงบ็อกซี่โซดา เอาไปให้ คนนั้นก่อนนะครับ คนที่เป็นพ่อมดนะฮะ คิดว่าน่าน่าจะได้นะ อันนี้อันนี้ร้านอ่าร้านขายเลยเนี่ยโปรโปรสตอร์ คุณรู้คุณรู้จักไหมว่า คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าคุณจะหาของดีๆได้จากที่ไหนน่ะ ต้องมันต้องที่นี่ไง แล้วก็ถ้าคุณอยากจะได้ของไปปล้นธนาคารฟรีๆแล้วก็มาที่นี่เลย โปรสตอร์ไอ้ยะ แม่งสนับสนุนให้คนเป็นโจรชิบหายไปเข้าเลยว่ะเออสวัสดีครับ มีของอะไรขายไหมเอ่ยโอ้ มีของขายด้วยนะ อันเดี๋ยวระเบิดเหรอ What the hell มีระเบิดนะครับ มี ที่ซ่อมเสาเสาอากาศนะครับ โปร hacking มีอุ๊ยชะแลงอ่ะ มีที่ปล้นธนาคารว่ะ ฮัลโหลครับ ว่าไงฮะ ทำไมประตูหน้าถึงพังเหรอครับ เออ ก็มีมีเด็กเปรตบางเอ่อบางคนอ่ะเอาเอา ซี โฟ มาทำ ตกไว้ที่นี่สิแล้วมันก็ระเบิดนี่เหรอแล้วจะเอาอีกไหม แล้วทำไมถึงเปิดเวลานี้ล่ะครับ ก็หน้าร้านของเราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยล่ะ เจ็ดโซนสี่เนี่ยเจ็ดโซนยี่สิบสี่นะรู้ไหมลองเอาไปหาดูแล้วแกก็จะรู้ว่ามันเปิดกี่โมงและและเอ่อแล้วก็ถ้าแกอยากได้ของไปปล้นธนาคารก็มาที่นี่ได้นะ ลุง ผมไปแจ้งตำรวจจับลุงนั่นแหละ เจอกันหลานชายเดี๋ยวใครหลานชายแกโอ้โหพูดงี้ออกก็ได้วะ แม่ง คุณทรีชิบหาย บ้านผมอยู่นี่นะฮะ มีบ้านตอนนั้นนะครับมีตังค์ไหมเอ่ยเฮ้อโปร เอ ที เอ็ม ห้ามเอา crowbar ไปกระแทกมันนะครับ ฟรี Robux hack งัดเลย มา มา โอ้โห ตังฟรีของฟรีชอบ ชอบเลยเงี้ยโอ้โห ผมชอบเลยเห็นเงี้ย <laughs> เฮียงัดตังค์ชาวบ้านเขามาใช้เขาไปใช้อ่ะ ถือว่าเราเป็นคนดีนะคนคนดีสีมีสีวิไลสีธัญญานะครับ แหม มาไปมาเดี๋ยวไปต่อนะครับมีใครนอนอยู่เนี่ย มีเขาเป็นใครวะคุยคนนี้ก่อนนะครับ เพื่อน เหล็กนี่มันเจ็บมากๆเลยอ่ะถ้านายเอาเอาบางสิ่งบางอย่างมันที่ที่นุ่มมาให้ฉันได้เนี่ยมันจะดีมากๆเลยนะอุ้ยเดี๋ยวนะในในร้านของไอ้ลุงนั่นน่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า Great Sleep อยู่นะคือฝันที่เป็นฝันดีครับก็คือแบบว่าหมอน นุ่มๆนะฮะ เออเอามาให้ชายคนนี้ดีไหมเพราะว่าเขาต้องการหลับนะครับป่ะซื้อมาซื้อก่อนแล้วกัน Great Sleep นะครับสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ซื้อไงวะเนี่ย อ่าขอบคุณมากที่ซื้อของนะ ขอบ ต้องขอบคุณจริง นี่ครับพี่ชายหมอนหมอนนุ่มๆครับเอาไปนอนเลยพี่ให้เอาไป โอ้ฉันไม่รู้จะขอบคุณนายยังไงเลยที่นายเป็นคนดีอย่างนี้ งั้นเอานี่ไปสิเฮ้ย รางวัลว่าที่นอนแสนสุขแสนสุขแสนสุขสบายนะครับนอนเต็มอิ่มนะฮะโอ้โห แจ๋วครับ ปาไปต่อดีกว่า เรามีเอ่อ Bloxy Soda ครับ แต่ว่าเราเราเราก็มีปิดเราก็มีกล่องจดหมายปริศนานะครับ ซึ่งผมจะลองกลับไปที่บ้านก่อนนะเราเราก็อาจจะลองดูนะครับ ว่าผมสามารถทำอะไรกับกล่องนี้ได้บ้างนะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะผมไม่มั่นใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ อืม ยังงงอยู่นะตอนเอ่อตอนนี้แต่แต่ว่าผมมีไอเนี้ย Bloxy Soda เอาไปให้กับไอ้ลุงนั้นได้มั้งนะครับ คิดว่าได้นะ ไงลุง อยู่ไหมเอ่ย คุณลุงพ่อมด อ่ะพี่ เอาเอาไปเลยผมให้ อ่ะนี่นี่นี่ เอา อยู่น้ำนี่ไง ผมถือ เนี่ยกูถืออยู่เนี่ย เฮ้ย เอาไหมเนี่ย อ๋อ ต้องเอา Wizard Brew รอ อ๋อ ต้อง อ๋อสมสมไม่ครบ แล้วกูจะออกไงเนี่ย เฮ้ย Easter egg What the hell มีรางวัลลับว่ะตรงนี้ แล้วกูจะออกจากตรงนี้ยังไงเนี่ย อ๋อ โอเค ออก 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 ออกได้แล้ว ซึ่งเมื่อกี้ผมนึกว่าผมจะติดนะเนี่ย ดาบน้ำแข็งว่ะ เอาเรื่อง ไม่ ออกเลย ต้องทำกับข้าวก่อนนะครับ ซึ่ง กูยังไม่ได้ทำอะเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรเลยนะฮะ มีชีส มีกล่องจดหมายปริศนานะครับ แล้วก็ หมดละ อ๋อ ไอไหเนี่ยนะ อ่ะ ใส่เลย มา Wizard Brew พี่ครับ จัด มา จัดไป เอาไปดื่มเลยพี่ บอกเลยว่าพี่จะหลับ ไม่ลงแน่นอนตาจะตื่นค้างกันเอาไป จะมีฝันที่ดีเลย อุ้ย ขอบคุณมากเลยสำหรับสิ่งนี้ เอา เอาสิ่งนี้ไปนะ นี่มันเป็นของของนายนะ่ะ สามารถผ่านประตูชั้นใต้ดินไปได้ถ้าเธอใช้ของแบบนี้เนี่ย แต่ว่าฉันต้องบอกเธอก่อนนะว่าข้างในนั้นน่ะมันอันตรายมากๆเลยนะ ผมไม่กลัวหรอกพี่ ขอบายนะครับ ผมบายละ ผมไม่กลัวหรอก แค่นี้ จิ๊บจิ๊บนะ บอกเลยเจอหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว <laughs> โอเค เอ่อ ออกตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บ อ่ะ ออกเลย ชั้นใต้ดินนะ ไหนดูซิมีอะไรบ้าง นี้มีใครบางคนทุบอะไรบางอย่างด้วย crowbar โอ้ ไร้สาระ ไม่ใช่ผมแล้วคนนึงอ่ะ ที่จะเอา crowbar ไปงัดตู้ตู้ เอ ที เอ็ม ชาวบ้านเขาอะ อะไรวะ เฮียเฮ้ย ประตูหาย มันคืออะไรอ่ะ อย่า มึงอย่านะมึง มึงอย่านะ ใคร เฮียอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย เว้ย Secret Ending นั้นนะครับ บางสิ่งบางอย่างแล้วก็ควรจะฟังคนใน ตู้เย็นบ้างนะครับ ไม่งั้นแล้วก็จะเจอของดีได้นะฮะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แต่ละฉากจบ โอ้ มา ขอเอาฉากจบหนึ่งขออีกอย่างหนึ่งขอสุดท้ายแล้วมาครับไป โอ้ยครับตอนนี้ผมเหลือหยิบชีสนะเพราะว่าผมจะไล่ทำคิดว่าจะหาฉากจบให้ได้สักสามอย่างนะเพราะว่าผมอยากผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่นะฮะ ในฉากในฉากจบที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับอืมผมจะมาเอาชีสนะครับแล้วเราก็จะขึ้นไปชั้นบนดูนะครับว่าฝั่งฝั่งขวาเนี่ยมันมีมันมันมันมีอะไรซ่อนอยู่ไหมเพราะว่าผมยังไม่ได้เดินฝั่งนี้เลยนะ เอ่อ โล่งอ่ะ โล่งมากเลยเนี่ยไปว่ะไป เอาชีสแล้วเรียบร้อยนะครับ ออกจากบ้านเลยว่ะครับไป แล้วก็จะไปหาของต่อนะครับข้างนอกอย่าลืม crowbar ด้วยนะครับไม่งั้นก็งัดตู้ไม่ได้นะฮะงัดไม่ได้เลยนะครับหาก่อนอยู่ อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่อยู่อยู่มันมันอยู่ชั้นล่างนะลืมลืมลืมโทษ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  ลืมเอง โอเค ไหนนี่เหรอ มาหยิบเลย แล้วก็ไปงัดตู้ เอ ที เอ็ม ต่อนะครับเราเป็นเด็กเปรตนะผมเนี่ยแหมเด็กโคตรเป็นเด็กโคตรเกรียนน่ะเปรตมาก นะครับ ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายแล้วจริงๆ เรียกว่าเด็กชั่วนะครับกูเนี่ยโอ้ ไม่ซื้อน้ำนะครับซื้อทำไมนะครับเปลือง อันนี้บ้านใช่ไหมสองพัน Robux กูจะแล้วคุณไปหามาจากไหนแล้วโอ้พี่ พูดจะง่ายเลย เก็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ มันนอนอยู่แล้วไม่สนใจนะอุ้ย อะไรอ่ะ มันมันพังแล้ว นี่กูมีของดี นี่กูจะมีของดีที่ช่วยกูได้อุ้ยแสงมันแสงแล้ววะเนี่ย ใครทำอะไรอ่ะ อันนี้เพิ่งคืออ๋อไฟสปอตไลท์ที่ตกแล้วใช่ไหม เพิ่งเคยเดินเข้ามาตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็แม่งดูว่าแม่ง วังเวงว่ะเข้าข้างในเหรอเข้าเข้ามาเข้ามาเลย อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ อันนี้ แกทำอะไรน่ะ เออใครวะ ล็อก เฮ้ยใครวะ มึงใครอ่ะ เฮ้ย ฉากจบที่น่ากลัว เขาเขาเป็นใครกัน เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โห แต่ละฉากจบ เออกูจะบ้าตายไปเลย เออ ขอเอาฉากจบแล้วกัน โอเคครับตอนนี้ผมผมจะไม่หยิบอะไรมาเยอะนะนอกจากตังค์นะตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ทั้งหมดสี่สิบเหรียญนะครับซึ่ง ก็เพียงพอนะครับต่อการที่ผมจะผมจะใช้ในการอ่า ทดลองครั้งต่อไปนะครับว่า ครั้งนี้ผมได้ฉากจบแบบไหนนะโอเคเดี๋ยวผมขอไปเอา เงินจากตู้ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะครับ เป็นเด็กเปรตอีกแล้วนะฮะ โอเค อุ้ยเหมือนเหมือนผมจะเดินมาทางที่ผมไม่ผมไม่เคยมานะครับ แต่ว่าเหมือนจะเจอแก๊งสเตอร์บางอย่างนะครับ ซึ่งอุ้ยลงไปในท่อระบายน้ำน้ำได้ว่ะ ลองลงกันก่อนนะครับ ตอนนี้ขอนอกเรื่องเรื่องสักนิดนึงนะครับ เผื่อจะมีเผื่อจะได้ฉากจบแบบ แบบเออแบบว่าแบบแปลกๆกับเขาบ้างเนาะ โอเค โอ้โห ท่อน้ำมึงนี่คือแบบกูไม่น่าลงมาข้างล่างเลยเนี่ย มันใช่เลย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย มีเลือดว่ะ ไม่นอนได้ แจ่มเลย ง่วงพอดีเลยครับ ขอ ผมขอนอนพัก ขอนอนพัก เอา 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 เอาแรงก่อนแล้วกันเนาะ ง่วง เออรู้สึกง่วงมากเลย ตอนนี้มันคงจะเป็นแค่น้ำมะเขือเทศเนาะ โอเค ขอนอนก่อนนะครับ นอนเลย ผมไม่กลัวหรอก นอนแค่นี้ มันจะเป็นอะไรไป จริงไหม โอเค อุ๊ย Spectre Ending นะครับ มันช่างเงียบสงัด และไม่มีใครมากวนเราจริง โอ้โห จบกันง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ แถมแม่งมีเลือดด้วยนะครับ ประเด็นมันมีเลือด เออ ใครมาทำอะไรแถวนี้วะ ครับ ก็สวัสดีขอจบเอาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดไลค์เอาไว้ด้วยนะ แล้วที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะรับจะรับข่าวสารแล้วผมลงคลิปอะไรใหม่นะครับ คลิปอะไรใหม่ๆ จะรับเป็นคนแรกเป็นคนแรกๆเอ่อเลยเนาะ งั้นสำหรับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อผมไปละ เจอกันครับ